สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้แอดก็มาที่เดิมนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนะครับ แม่ใบเฟิร์นนะครับ คือน้องใบเฟิร์นอยู่คนละที่เนาะอยู่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้พาน้องใบเฟิร์นมานะครับ บอกว่าน้องใบเฟิร์นฝันนะครับ ว่าปู่มาหานะครับ ว่าน่าสนใจนะครับแอดยังไม่ได้ฟังรายละเอียดนะครับเนาะ ยังไงก็ต้องฝากผลงานเพลงแอดนะครับ ไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงก็เข้าไปรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ก็ร้องเพลงยังไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ เข้าไปรับชมกันคนละรอบก็จะขอบพระคุณอย่างสูงเนาะ ไปดูหน้าแอดตัวเป็นๆนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับน้องใบเฟิร์นกันนะครับว่า น้องฝันว่ายังไงนะครับ สวัสดีครับแม่น้องใบเฟิร์นนะครับสวัสดีใบเฟิร์นลูกวันนี้มา
สวัสดีค่ะ
<laughs> เมื่อวานไม่ได้มาด้วยเนาะ
จ้า
เราก็ไม่รู้ว่าเขาฝัน ก็เลยวันนี้ต้องมาอีกรอบเนาะ
จ้า
พอดีก็ยังไงเป็นวันหยุดเนาะ
เป็นวันหยุดไม่ได้ไปเรียน
น้องรุ่ง วันนี้หยุดก็เลยมาเนาะ
จ้า
โอ้แล้วได้ข่าวว่า ฝันว่าปู่มาหาอีกแล้ว
น้องเขาฝัน
ยังไงครับรายละเอียดนิดนึงครับน้องรุ่ง
ก็ได้ยิน อยู่ๆเขาก็มาบอกแม่เนาะ แม่แม่หนูฝันตอนตี 5เห็นปู่ แม่ ว่าปู่พาจูงมือหนูไปหายาทวด ไปหายาทวด
ปู่นี่คือฝั่งไหนฝั่งที่นี่หรือฝั่งที่นู่น
ฝั่งที่นู่น
อ๋อฝั่ง
พ่อของพ่อเขาจ้ะ
แฟนใช่ไหม อ๋อพ่อของแฟน
จ้ะ
แล้วน้องเฟิร์นเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นเกิดไม่ทันหรอก
อ๋อ
น้องเฟิร์นเกิดไม่ทัน
นั้นปู่พูดยังไงลูกอ่ะพูดสิปู่พูดยังไงตอนที่ปู่มาหา
แต่ในรูป
ปู่บอกว่าพาไปหาย่า
พาไปหาย่า
แล้วก็จูงมือไป พอไปถึงตรงหน้าบ้านย่า แล้วปู่ก็เรียกย่า แล้วย่าก็เลยเดินออกมา
อ๋อ
แล้วหนูเห็นย่าทำมื
แต่
ทำมือยังไงชูมือยังไง
อย่าทำมือ 5 กับ 2
อ๋อ5 กับ 2ใช่ไหมไม่ใช่7เหรอ อ๋อ
แล้วก็3
อ๋อชูทีละอันใช่ไหม
ใช่
อ๋อย่าชูทีละอัน ย่าเคยมาบอกบ้างไหมหรือไม่เคย
ไม่เคย
อ๋อแต่ส่วน
ไม่เคยย่าเพิ่งมาบอก
อ๋อ
เคยฝันเห็นแต่ปู่
โอ้ส่วนใหญ่ปู่จะบอกเนาะ อ๋อแล้วยังไงต่อในความฝันเป็นยังไง
แล้วพอตาพามาหายายเสร็จ ตาก็บอกว่า เห็นเลขยัง แล้วหนูก็บอกว่าเห็นแล้ว
อ๋อ เห็นเลขยัง ก็คือเห็นที่ยายบอกนั่นใช่ไหม
เห็นที่ย่าทวดบอก
ตาก็พากลับมาบ้านใช่ไหมหรือยังไงในฝัน
ตาพาไป ตรง บ้านตา ตาพาไปตรงบ้านตาเสร็จตาบอกว่ากินน้ำหนูบอกว่าไม่กิน
อ๋อ
แล้วตาก็พากลับบ้าน
ไปตอนไปหาย่าเนี่ยบ้านย่าเป็นยังไงในฝัน
ไม่บ้านย่าหลังไม่ค่อยใหญ่
อ๋อ
หลังก็นิดเดียว
พอเรียกแล้วก็ออกมาแล้วก็ใบ้เลขเลยนะไม่พูดใช่ไหมอ๋อชูนิ้วอย่างเดียว
ใช่
ก็แค่นั้นใช่ไหมเฟิร์น
ใช่
อ๋อก็แค่นั้นเนาะน้องรุ่ง
จ้าแค่นี้แหละค่ะ
อ่ะย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่งเลขที่ย่าชูให้เห็นน่ะ
เลขอะไร
ที่ปู่พาไปหาดูว่าเลข
5 2 3
523เนาะ หรือถ้าแปลงเป็นเลข3เป็นเลข8ก็จะไปชนกับเลขดังเขาอีกเนาะ
จ้ะ
ยังไงก็ ตัดเล่นเนาะเพื่อน FC 5223นะครับ53ได้นะครับ
จ้ะ
อ่ะก็ถือว่าฝันดีแหละเพราะว่าถ้าปู่มาเนี่ย มีลุ้นเนาะ มีลุ้น เด็กแค่นี้ฝันเนาะ เอาละครับแค่นี้เนาะ
ค่ะแค่นี้แหละพี่
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ แม่ใบเฟิร์นนะครับแล้วก็น้องใบเฟิร์นด้วยนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC นะครับ ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับ ว่าเลขน้องใบเฟิร์นนะครับฝันว่าปู่พาไปหาย่าไปหา และย่าก็บอกเลขนะครับว่าเลขนี้จะมาหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณแม่ใบเฟิร์นและน้องใบเฟิร์นด้วยนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ